อ่ะเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เราจะต่อสายไปที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
ค่ะ
ท่านผู้ว่าภัคพงศ์ทวิพัฒน์นั่นนะครับ
อืม
เราจะร่วมกันถอดรหัสภูเก็ตโมเดล
อืม
วันนี้สถานการณ์ที่ภูเก็ตผมยกให้เป็นภูเก็ตโมเดล
ค่ะ
เป็นตัวแบบเป็นต้นแบบในการที่จะถอดบทเรียนในการที่จะเรียนรู้อะไรต่อมีอะไรในการรับมือในการที่จะเอาโควิดให้อยู่น่าสนใจนะ
ใช่แล้วค่ะ มีการยกระดับไประยะระยะนะคะ ในการปิดเมืองปิดพื้นที่ต่างๆนะคะ ในแต่ละโซน
ภูเก็ตขณะนี้ปิดเมือง
ค่ะ
เคอร์ฟิว
เคอร์ฟิวแน่นอนค่ะ
ปิดเมืองเคอร์ฟิว
อืม
และก็จัดทีมลงพื้นที่ไล่ล่าเชื้อโควิด
ค่ะ เราไปกันที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะ ผู้ว่าภัคพงศ์นะคะ ทวิพัฒน์นะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีคุณดนัยและคุณอมรรัตน์และท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับกับผมภัคพงศ์ทิวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตครับ
ครับครับท่านผู้ว่าภัคพงศ์ครับผมขอไฮไลท์ภาพใหญ่ๆภาพรวมๆของภูเก็ตสักนิดหนึ่งก่อนนะครับมาตรการของภูเก็ตขณะนี้นั้นนะครับมีทั้งปิดเมืองมีทั้งเคอร์ฟิวและมีทั้งเปิดปฏิบัติการส่งคนลงพื้นที่ไล่ล่าหาเชื้อโควิดทั้งสามมาตรการประกอบกันไปใช่ไหมครับเอาภาพใหญ่ๆก่อนถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ ค่ะทำอะไรยังไงบ้างคะ อืม
ปิดเมืองเคอร์ฟิวแล้วก็ไล่ล่าหาเชื้อโควิดถูกต้องนะ
ครับครับถูก ถูกต้องครับ
ครับ
ก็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 ผมขออนุญาตเรียนลำดับความอย่างนี้นะครับ
ครับครับ
ก็คือตั้งแต่ที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีความเสี่ยงสูงนะครับในการที่จะมีการแพร่ระบาดของโรคเพราะว่า
ครับ ครับ
เราเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมากที่สุดในประเทศไทยไม่นับกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นภูเก็ตก็เป็นจังหวัดเป้าหมายที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยให้ความสำคัญนะครับ
อืม
เราก็เริ่มดำเนินการนะครับตั้งแต่จากเบาไปหาหนักนะครับตั้งแต่เราออกคำสั่งขอความร่วมมือนะครับในขณะที่เรายังไม่มีอำนาจนะครับเนื่องจากอำนาจในการห้ามออกนอกเคหสถานเนี่ยเป็นอำนาจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับตามพระราชกำหนดนะครับเราก็เริ่มตั้งแต่
ครับ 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 ครับ
ขอความร่วมมือเนี่ยห้ามออกนอกเคหสถานมาเป็นจังหวัดต้นๆแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่าฮะครับ
พอภายหลังเนี่ยเมื่อท่านนายกใช้เคอร์ฟิวขึ้นมานะครับเราก็ก็ถือว่ามีมีบังคับใช้ตามกฎหมายถูกไหมครับมีผลบังคับใช้ตามกฎหมาย
ครับ
อันนี้ในส่วนของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะครับมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับเพราะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยที่เราจากการสอบสวนโรคเนี่ยนะครับโรคเนี่ยจะแพร่ระบาดหรืออยู่ในกลุ่มของบริเวณพื้นที่ที่เราเรียกว่าสถานบันเทิงย่านซอยบางลาที่ป่าตองนะครับซึ่งเป็นเหมือนเป็น
ครับ ครับ ครับ
walking street เนี่ยนะครับ
อือหือ
ค่ะ
แล้วจากการสอบสวนโรคนี่ก็ปรากฏว่ามีแหล่งนะครับซึ่งมีผู้ที่เป็นโรคนะครับหรือติดต่อแพร่เชื้อเนี่ยอยู่ในสถานบันเทิงจำนวนหกแห่งด้วยกัน
ครับ
นะครับบริเวณของซอยบางลาทำให้
ค่ะ
แห่ง
เราต้องประกาศปิดพื้นที่ซอยบางลา
ครับ
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับห้ามห้ามห้ามเข้าออกเลย
อืม
ครับ
นะครับเพื่อที่จะสแกนหา กลุ่มบุคคลนะครับแล้วก็ผู้ที่มีความเสี่ยงสูงในการที่จะไปสัมผัสกับผู้ป่วย
ครับ ครับ
นะครับหลังจากนั้นเราก็เพิ่มมาตรการนะครับหลังจากที่เราปิดซอยบางลาแล้วนะครับเราก็ขยายผลนะครับ
ครับ อือหือ
ไปปิดข้างป่าตองตำบลป่าตองทั้งหมดขณะนี้เราปิดหมดแล้วนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ล็อกคนให้อยู่กับบ้านนะครับแล้วก็ไปเคาะประตูนะครับเพื่อที่จะวัดไข้สอบสวนโรค
ครับ ครับ
นะครับซึ่งขณะนี้นะครับทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับก็ได้ส่งทีมมานะครับเพราะ
อ๋อค่ะ
ครับ
ว่าเรามีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับคือผู้ที่ทำงานภาคบริการนะครับผมผมเน้นนะครับว่าเป็นทำงานภาคบริการใน
ครับ ครับ ครับ
สถานบันเทิง
ครับ
ที่บางลาที่ป่าตองนะครับเพราะเราสามารถเห็นกลุ่มที่เราจะล็อกเป้าได้ชัดเจน
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
จากนั้นเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะส่งจะส่งทีมแลบนะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยเวลาจะตรวจเนี่ยนะครับเราต้องทำสวอป
ครับ
นะครับทำสวอปแล้วก็ตรวจที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ของเราที่ที่ที่บางโจนะครับแล้วก็ส่งไปที่กรุงเทพ
ครับ ครับ
นะครับแล้วมันจะมีเสียเวลาขั้นตอนในการที่จะจะจะทราบผลนะครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยทีมสาธารณสุขก็ยกแลบมาไว้ที่ที่ที่
ค่ะ
ผู้
ภูเก็ตเลยนะครับ
โอ้ยกแหลบมาเลย
อ๋อ
เพราะเรา
นะฮะ
จะเร็วขึ้นละอืม
อื
ตรวจแล้วรู้เลย
ม
อืม
โอ้ครับครับ
ครับครับตรวจแล้วตรวจแล้วรู้เลยเราเราก็จะสามารถที่จะจะจะแยกกลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ได้ได้ง่ายเข้านะครับถ้าเกิดพบเชื้อเนี่ย
ครับโอเค ครับ
เราก็จะนำไปรักษาที่
โอเค
โรงพยาบาล
โอเค
นะครับแต่ว่าถ้าถ้าถ้าไม่พบเนี่ยเราก็จะให้ควอรันทีนอยู่ที่บ้านเนี่ยสิบสี่วันแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้าน
โอเค ครับ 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 ครับ
ในแล้วก็ในอสมเนี่ยก็จะไปวัดไข้ตรวจวัดไข้ทุกวันนะครับ
โอเคครับ
อ๋อ
ขอย้อนความนิดนึงนะครับท่านผู้ว่าครับเราเริ่มปฏิบัติการเราเริ่ม kick off จากการปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซอยบางลานะครับ แล้วก็ส่งทีมเข้าไปสแกนหาเชื้อมันทั้งซอยเลยแต่คราวนี้ที่บอกว่าขยายผลไปที่
ครับต้อง
ป่าตองนั้นหมายความว่าเราปิดพื้นที่ ตำบลป่าตองทั้งตำบลหรือเปล่าหรือว่าเฉพาะจุดของตำบลป่าตอง
ไม่ครับเรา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 จะแยกโซนเป็นพื้นที่อย่างนี้นะท่านครับก็คือพื้นที่ซอยบางลาเนี่ยเราจะกำหนดให้เป็นสีแดงเข้ม
ครับ ครับ
ค่ะ
ในในในสีแดงเข้มนี้หมายความว่าเราห้ามนะครับผู้ที่ยังมีที่พักอาศัยนะครับหรือผู้ที่อยู่แถวนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ห้ามออก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
นะครับโดยให้ทางเทศบาลตำบลป่าตองเนี่ยเป็นเป็นคนส่งอาหารและเครื่องอุปโภคบริโภค
ครับ
อืม
นะครับไอ้ไอ้นี่คือพื้นที่สีสีแดงเข้มเฉพาะในซอย
อ่ะสีแดงเข้ม
ก็คือเคอร์ฟิว
บางลา
อืม
ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะโอเค
อันนี้คือบางราอืม
ครับบางลา
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับ ครับ
ค่ะ ต่อมานะคะ
แต่
อืม
ส่วนส่วนบริเวณนอกนอกซอยบางลาคือบริเวณพื้นที่ที่เราที่เราเรียกว่าสีแดงเนี่ย
ฮะ
ก็คือตำบล
ค่ะ
ป่าตองทั้งหมดเลย
ฮะ ฮะ
ค่ะ ทั้งตำบล
ตอนนี้เรา
ทั้งหมดเลยนะฮะ
เลย อืม
เราซีลหมดแล้วครับไม่มีไม่ไม่ไม่มีใครเข้าไม่มีใครออกนะครับ
ค่ะ
โอ้ฮะ
เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายที่สำคัญก็คือบรรดาผู้ที่ประกอบอาชีพบริเวณสถานบันเทิงดังกล่าวเนี่ยนะครับเราก็จะไปสอบสวนโรคโดยไปพบกับให้ทางเจ้าของกิจการขอรายชื่อพนักงานทั้งหมดที่ทำงานในสถานบันเทิงเพื่อที่เราจะรวมแล้วก็ทำการสวอปเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ได้ทีเดียวเลย
โอเคโอเค
เช่นเดียวกับเช่นเดียวกับกลุ่มกลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับที่มีผลเป็นบวกแล้วเนี่ยเขาเวลาสอบสวนโรคแล้วเนี่ยเขาจะอยู่ตรงกลุ่มไหนเนี่ยเราก็จะ
ครับ ครับ ครับ
ล็อกเป้านะครับนำตัวมาไว้สถานที่เดียวกันเพื่อจะทำสวอปทีเดียวครับ
ครับ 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 ครับครับ
อืม
ย้อนนิดนึงนะครับความหมายของพื้นที่สีแดงอย่างเช่นตำบลป่าตองทั้งตำบลนั้นนะครับสรุปก็คือออกจากบ้านได้แต่ห้ามเข้าออกในเขตของตำบลถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
โอเคออกจากบ้านได้แต่ห้ามเข้าออกในเขตตำบลนั้น กรณีของสีแดงนอกจากตำบลป่าตองทราบมาว่ายังขยายพื้นที่สีแดงไปอีกห้าตำบลด้วยกันใช่ไหมฮะ
ครับ ครับจริงๆแล้วเนี่ยขณะนี้เนี่ยเราเราประกาศไปแล้วอีกอีกอีกห้าตำบลด้วยกันนะครับ
มีตำบลอะไรบ้างฮะมีมีนอกจากตำบลป่าตองแล้วจะมีตำบลฉลองใช่ไหมฮะ
ครับก็มีก็มีที่ฉลองนะครับแล้วก็ที่ราวัยที่
ลาวัยกรณอืม
ครับแล้วก็ที่กระทู้ครับ
อืม
อ๋อฉลองลาวัยกะลน
ครับ
กระทู้แล้วก็ศรีสุนทรใช่ไหมคะ อีกอันหนึ่ง
ต้องถูกต้องครับครับ
อืม
และก็รวมถึงป่าตองก็รวมเป็นหกตำบลด้วยกัน
หกตำบล
ประธานโทษพื้นที่ของหกตำบลมันครอบคลุมครึ่งหนึ่งของเกาะภูเก็ตหรือเปล่าเนี่ย
ก็เรามีทั้งหมดสิบเจ็ดตำบลครับท่านครับ
อ๋อสิบเจ็ดตำบล
อ๋อมีสิบเจ็ดนะ
ปรากฏว่าเรา
ปิดไปหก
เรา เราปิดเมืองไปแล้วเราปิดเมืองเราเราห่อเมืองไปแล้วเสียหกตำบลจากสิบเจ็ดเนี่ยนะก็เกือบเกือบครึ่งหนึ่งนะเนี่ย
ซิลไปหกอืม อืม
ครับครับผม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 เรียนอย่างนี้นะครับ
ห้าห้า
ก็คือว่าตอนแรกเนี่ยที่ที่เราวางแผนเนี่ย
ห้า
เราจะดูในบริเวณที่มีส่วนเกี่ยวเนื่องกับ
ครับ ครับ
กับที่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 ป่าตองก่อน
ครับครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าพฤติกรรมของผู้ที่พนักพนักงานที่ทำงานอยู่ที่ป่าตองเนี่ยปกติเขาไม่ได้พักที่ป่าตองครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เขาจะพักอยู่แถวกะรนนะครับหรือ
อืม
ครับ
พักอยู่แถวราวัย
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นทาง พวกผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาก็เลยเห็นว่าเราในไหนๆทำที่ป่าตองแล้วเนี่ยน่าจะขยายนะครับไปที่ที่กะรนที่รา
ครับ ครับ
ราวัย
วัย
อืม
ครับ
ที่ฉลองนะครับ
อ๋อครับครับ
ซึ่งขณะนี้เมื่อวานเรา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 มีการประชุมกับผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย
อืมหืม
เขาพิจารณาเห็นว่าแนวทางดังกล่าวเนี่ยน่าจะจบได้เร็ว
อืม
นะครับเพราะทุกคนมีความเห็นว่าคือเจ็บแล้ว
อืม
ต้องจบนะครับ
ค่ะ
เจ็บแต่จบ
เพราะหมายความว่าเรา
อืม
เจ็บเจ็บแต่จบนะครับ
ถูกต้อง
เพราะว่าเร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 าได้ปิด
เห็นด้วยเห็นด้วย
เกาะเนี่ยมามาเวลาพอสมควรแล้วนะครับ ถ้าเราไม่มีมาตรการเชิงรุกเนี่ยแล้วรีบค้นหาผู้ที่ไปเชื้อเนี่ยแล้วรีบทำการรักษาเนี่ยเพื่อหยุดตัวเลขเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับ มันก็ไม่จบ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย
โอเค ครับ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ทั้ง สิบเก้า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับ
ฮะ
ก็มีความเห็นร่วมกันว่า
ครับ
เราจะทำวิธีนี้เนี่ยทั้งหมดนะครับโดยที่เหลือเนี่ยก็จะซีลปิดเฉพาะตำบลตัวเองในวันที่
ฮะ
สิบสาม ครับ
วันที่สิบเริ่มสิบสามนะ
ทุกตำบลเลยเหรอคะ
ครับ
ทุกพื้นที่เลยเหรอคะ
ทุกครับทุกครับ
เขาจะดูแลโซนพื้นที่ของตัวเองทุกตำบลใช่ไหมคะ
ไม่ถูกต้องครับในในแต่ละตำบลเนี่ยก็จะมี
ซิล
จุดคัดกรอง หมายถึงว่าต่อเนื่องระหว่างระหว่างเขตตำบลต่อตำบลเนี่ย
อืม
ฮะ
ก็จะมีจุดคัดกรอง
ฮะ
มีจุดที่เหมือนเหมือนเหมือนกับเป็นจุดตรวจนะครับ
อ๋อ
เราเรียกว่าเราเรียกว่าเราเรียกว่าจุดจุดตรวจคัดกรองนะครับ
ฮะ ฮะ
ซึ่งจะเป็นการ
ฮะ
ทำงานร่วมกันนะครับ ระหว่างอำเภอแล้วก็สถานีตำรวจภูธรในเขตท้องที่นั้น
โอเค โอเค โอเค
แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับประกอบกำลังเป็นชุดปฏิบัติการประจำจุดตรวจคัดกรองนะครับ
ครับ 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 ครับครับ
ค่ะแต่
คือ
ทวน
ไปไหนมาอืม
อ่ะ
คือล็อกให้อยู่ในให้ล็อกให้อยู่แต่เฉพาะใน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 พื้นที่นะครับ
โอเค
แล้วก็ขอความร่วมมือเนี่ยสิบสี่วัน
อ๋อสิบสี่วัน
ขอให้ ครับขอให้อยู่แต่ในบ้านนะครับลดลดการทำการเคลื่อนไหวเนี่ยให้น้อยที่สุดนะครับเพื่อที่จะทางเจ้าหน้าที่เราจะไปเคาะประตูบ้านแล้วก็
อืม
ครับ
ทำการตรวจวัดไข้แล้วก็ทำกระบวนการสอบสวนโรค แล้วก็นำผู้ที่มีความเสี่ยงเนี่ยมาทำสวอป
ครับ ครับ
ครับ
ครับย้ำอีกครั้งนะครับที่บอกว่า กำหนดพื้นที่สีแดงออกจากบ้านได้แต่ห้ามเข้าออกในเขตตำบลนั้น วันที่ สิบสาม เมษายนและนับไป สิบสี่ วันเราจะทำพร้อมกันทั้ง สิบเจ็ด ตำบลทั้งเกาะเลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ทั้งคราวนี้ไม่ใช่แค่หกตำบลคราวนี้เป็น สิบเจ็ดตำบลทั้งเกาะเลยนะฮะ
สิบเจ็ดตำบลเลยแล้วก็ขอความร่วมมือไม่ให้ออกหรือว่าห้ามไม่ให้ออกจากบ้านเลยคะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เป็นเป็นขอความเป็นขอความร่วมมือออกจากบ้านได้ครับแต่ว่า
ออกจากบ้านได้ออกจากบ้านได้แต่ว่าห้ามเข้าออกเขต
ห้ามเข้าออกเขต
นะฮะนะโอ
ใช่ครับคือคือ
อืม
เค
คือการการห้ามออกนอกเคหสถานเนี่ยก็ก็เป็นไปตามพระราชกำหนดนะครับ
เคอร์ฟิว
โอเค
สี่ทุ่มถึงตี
ใช่ค่ะ
โอเค
สี่นะครับพอ
อืม
โอเค
ตีสี่ในการเสร็จท่านก็สามารถออกมาได้แต่
โอเค โอเค ครับ
เราขอความร่วมมือครับ ถ้าไม่จำเป็น
ครับ
อืม
ก็อยู่ในบ้าน
อ๋อ
ครับ
ครับ
ขอขอให้อยู่ในบ้าน
ถ้าเกิดไม่จำเป็นเนี่ยรีบก็รีบกลับเข้าไปอยู่ในเคหสถานนะครับ
ครับ ครับ
อืม
เพื่อเพื่อเพื่อลดการทำกิจกรรมนะครับทิ้งระยะห่างทางสังคมนะครับ
ครับ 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 ครับ
ครับ
ครับถ้านับไป สิบสี่ วันเริ่มจาก สิบสาม ก็จะไปจบ
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
จบยุทธการนี้ประมาณวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ประมาณสักวันที่ยี่สิบหก
ยี่สิบเจ็ดเมษาใช่ไหมคะ
เอาวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็ได้เอาวันที่ ยี่สิบเจ็ดเมษายนถูกต้องนะฮะ
ครับ ครับครับคือถูกต้องครับคือคือทางทางคณะกรรมการ โรคติดต่อจังหวัดนะครับ ก็ก็คาดหวังว่า
โอเค
เราเราเราจะมีน่าจะมีสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยภายในวันที่สามสิบเมษายนนะครับเป็นการคาดการณ์นะครับครับ
ครับ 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 โอเค โอเค
คาดการณ์ว่า
ครับ
โอเคทวนนะครับว่าเราปิด เราปิดทั้ง สิบเจ็ด ตำบล ไปจนกระทั่งถึงประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนกลมๆประมาณนั้นน่ะนะครับ
ครับครับ
ทีนี้ทีนี้ไอ้เรื่องปฏิบัติการปิดเกาะห้ามเข้าออกจังหวัดโดยสิ้นเชิงนั้นทางน้ำก็ปิดไปแล้วใช่ไหมฮะทางน้ำ
โอเคครับเอ่อในเรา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 เริ่มอย่างนี้ครับท่านครับก็คือเราเราได้ได้มีคำสั่งนี้นะครับ ปิดทางน้ำทางบกมานะครับตั้งแต่ เอ่อศูนย์หนึ่งนาฬิกาของวันที่สามสิบมีนาแล้วนะครับ
ครับ
ก็ผมอยากจะเรียนว่าทางด้วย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 ทางกายภาพของของจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ครับ
มีมีสภาพเป็นเกาะนะครับ
เกาะอืม
ครับ
แล้วเราก็มีเราเราเป็นเมืองท่านะครับก็จะมีเรือสำราญเรือซุปเรือยอชต์เรือซุปเปอร์ยอชต์เรือใบเรือสินค้าอะไรต่างๆเข้ามา
ครับครับ ครับ ครับ
ค่ะ
เราก็ปิดท่าเรือซึ่งซึ่งซึ่งทั่วโลกเขาก็ปิด
ค่ะ
port ไปหมดแล้วนะครับความจริงนะครับ
ใช่ค่ะอืม
ครับ
ครับแต่ความจริงยังมีเรือเรือขนสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยเราอนุญาตให้เข้ามาได้
อ๋อเฉพาะขนสินค้าอุปโภคบริโภคอืม
เพราะ เพราะ ใช่ครับใช่ครับเพราะว่า
ต้องมาส่งของ
เขามาส่งของแต่คนไม่ให้ลงนะครับคนเรือพนักงานประจำเรือนี่ไม่ไม่ให้ลงมา
โอเค โอเค
มามามาพื้นดินนะครับในส่วนของทางเรือ
โอเคโอเค
ครับแล้วก็ต่อเนื่องก็คือเราก็ปิดหาดไปแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดนะครับ
ครับ ครับ
อืม
อันนี้ใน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 ส่วนช่องช่องทางบกเนี่ย
ครับ
ทางภูเก็ตจะเป็นเกาะมีทางเข้าทางเดียวก็คือผ่านมาทางสะพานสารสินนะครับ
อืม
ค่ะ
ไปด่านตรวจท่าฉัตรไชยนะครับเราจะมีจุดตรวจด้านฉัตรไชย
อืม
ที่ท่าฉัตรไชยนะครับเราก็จะ
ครับ
เราก็จะ สกรีนตรงนั้นแล้วนะครับยกเว้นเครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องมือทางการแพทย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับ
โอ
อ๋อ
อันนี้
เค
ในในส่วนของสนามบินในส่วนของสนามบินเนี่ยเนื่องจากเป็นอำนาจของสำนักงานการบินพลเรือน
ครับ
ค่ะ
ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ตก็มีมติว่าไหนๆปิดทั้งปิดทั้งสองช่องทางแล้วทางทางเดินอากาศสมควรจะปิดด้วย
ค่ะ
เราก็เสนอไปที่สำนักงานการบินพลเรือนขณะนี้ก็มีประกาศแล้วว่า
โอเค ครับ ครับ
วันที่เก้า
ครับ
ให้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 ปิดสนามบินภูเก็ตตั้งแต่
โอเค
ศูนย์หนึ่งนาฬิกาของวันที่สิบนะครับ
โอเค
อืม
ซึ่งขณะนี้เนี่ยผมผมผมเรียนเลยว่า flight ที่มาจากต่างประเทศเนี่ยนะครับไม่มีผู้โดยสารเลยนะครับมีแต่มีมีแต่ทยอยออกครับอย่างเมื่อคืนนี้เนี่ยก็ผมไปผมผมผมไปส่งที่ที่ท่าอากาศยานภูเก็ตเนี่ยก็มีสองลำนะครับของของโรฮานะครับลำหนึ่งเป็น
ค่ะ ค่ะ
ทางสถานทูตฝรั่งเศสเนี่ยขอความร่วมมือนะครับ charter flight เหมาลำไปก็ออกออกไปประมาณสี่ร้อยสิบแปดคนนะครับเป็นฝรั่งเศสทั้งหมดนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ
ครับ ครับ
ฝรั่งเศสอืม
ครับแล้วก็มีมีมีเครื่องบินพาณิชย์อีกก็มีมีอีกลำหนึ่งก็ประมาณ
ครับ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย แปดสิบคนประมาณนะครับ
โอเค
ก็ขณะนี้ก็ทยอยทยอยออกนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ทราบมาว่ามาถึงคำถามสุดท้ายครับท่านผู้ว่าครับทราบมาว่า ภูเก็ตเองก็ตั้งธงที่จะ ระบายนะฮะคือจะเอาต่างชาติที่ตกค้างอยู่ในเกาะภูเก็ต สามพัน คนออกจากเกาะไปให้หมดนะครับตอนนี้เอาออกไปได้สักเท่าไหร่แล้วครับได้สักครึ่งหนึ่งหรือยังฮะ
เออจาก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 ตัวเลขเมื่อวานนี้ทางที่ตมแจ้งมานะครับ ก็ราวๆสามสามพันคนนะครับ แล้วแล้ววัน
ตกค้างสามพันอ่า
ตกค้างประมาณคือคือผู้นี้เป็นคือผู้ที่มีต้องต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยมีชาวต่างชาติถ้าท่านเห็นชาวต่างชาติที่อยู่ในภูเก็ตเนี่ยจะแยกเป็นผู้ที่มีถิ่นฐานหรือมี work permit อยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่มาอยู่ประมาณสักหมื่นคนเศษ กลุ่มนี้ไม่เกี่ยวนะครับ
โอเค
ท่านจะเห็น
อ๋อนี่ถือว่ายังอยู่เพราะเขามีถิ่นฐาน
โอเค
แต่กลุ่มนี้ไม่เกี่ยวครับเพราะเขาเขามีสิทธิ์พำนักอยู่ที่นี่
โอเค ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งคือผู้ที่ได้ได้ได้ฟรีวีซ่าเข้ามา แล้วก็สามารถต่อได้อีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยตัวเลขอยู่ที่ประมาณใกล้ๆสามพัน
ครับ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการมีการเริ่มเริ่มทยอยออกอย่างเมื่อคืนนี้ก็ห้าร้อยกว่า
ค่ะ
ครับ
นะครับ เราก็พยายามที่จะให้นักท่องเที่ยวที่ที่ที่ประสงค์จะกลับเนี่ยทางสถานทูตเนี่ยเขาจะประสานผ่านทางกระทรวงต่างประเทศมา
อือหือ
จะต้องมีเครื่องบินที่ทางสถานทูตเนี่ยติดต่อมา
อือหือ
ค่ะ
นะครับ เพื่อเพื่อจะอพยพผู้คนพลเมืองของเขาเนี่ย
อือหือ
กลับไปกลับไปที่บ้านเมืองเขาครับ
โอเค โอเค
ค่ะ
เอ่อเอ่อที่จริงผมเห็นด้วยนะที่จะเอาคนต่างชาติที่ตกค้างออกไปให้หมดเพราะว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นกลุ่มคนที่พูดไม่รู้เรื่องที่สุดและมักจะปกปิดข้อมูลถูกไหมฮะ
ออกให้หมด
ก็ถูกก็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 ถูกต้องครับ คืออย่างนี้ครับผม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 ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า
ครับ
ความความยากของการทำงานนะครับ
ครับ
ก็คือผู้ที่มีความเสี่ยง
ห้า
แล้วก็ผู้ที่อาจจะมีผลเป็นบวกเนี่ยครับ
ห้า ห้า
ไม่พูดความจริงครับ
ครับ โอเค
นั่นแหละค่ะคือปัญหาเลย
เพราะฉะนั้น
โอเคนี่คือ
ครับ
<laughs> อืม
ปัญหา
ครับเพราะฉะนั้นเอ่อเจ้าหน้าที่ที่สอบสวนโรคของของสาธารณสุขเนี่ยเขาไม่มีความชำนาญ
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราเลยต้องใช้ตำรวจครับตำรวจที่เข้ามาเชี่ยวชาญในการสอบสวนทีนี้ต่อไปนี้เราจะเอาเจ้าที่ตำรวจประกบไปกับเจ้าที่สาธารณสุข
อืม อืม ครับ กับสาธารณสุข
ครับเพราะเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเขามีวิธีการและเขามีความชำนาญในการที่จะจะสอบสวนนะครับ
ครับครับ
บางรายเนี่ยก็มีอาชีพเรียนตรงมีอาชีพพิเศษอย่างเงี้ยครับเขาก็ไม่ตอบเพราะเขาไม่บอกนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องใช้ใช้ใช้
ครับ ครับ ครับ
กลวิธีของทางเจ้าที่ตำรวจนะครับซึ่งขณะนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตก็สนับสนุน
โอเค โอเค
กำลังพลมาช่วยในการสอบสวนครับ
โอเค
ค่ะ
โอเคเอาละครับกราบขอบพระคุณมากครับท่านผู้ว่าภัคพงศ์ครับขอบพระคุณครับ
อ่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะผู้ว่าภัคพงศ์นะคะทวิพัฒน์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็ได้เห็นโมเดลของภูเก็ตละกับการรับมือโควิดสิบเก้า
อ่ะน่าสนใจน่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ กลยุทธ์ในการเคลียร์ชาวต่างชาติกลยุทธ์ในการสอบสวนโรคกลุ่มคนที่เป็นชาวต่างชาติเพราะกลุ่มเนี้ย
กลุ่มเสี่ยงอืม
ปากแข็งเสียงแข็งทำบื้อๆปกปิด
เออ ไม่ตอบชอบแอบปาร์ตี้กันด้วยเนี่ยอืมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปพักกันสักครู่ค่ะ